น่ารับประทานไหมคะ หอมๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ เพื่อน โห น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เสียดายมากเลยค่ะ ข้าวเจ้านี่แหละค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อน น่าอร่อยมากเลย อืม หอมค่ะ หอมค่ะ หอมอร่อย หอมผักชีลาว นี่ค่ะเพื่อน อืม ทานกับข้าวนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำหมกปลาซิวนะคะ เป็นปลาที่เราซื้อที่ร้านที่นี่นะคะ แช่แข็งค่ะ ก็จะมีนะคะ ใบโหระพาฝรั่ง ใบผักชีลาว ตะไคร้ แล้วก็พริกแห้งค่ะ แล้วก็ปลานะคะที่เราซื้อแช่แข็งมาค่ะ ค่ะ เราก็จะหั่นตะไคร้นะคะ พยายามซอยเขาเล็กที่สุดนะคะ สับเขาได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้เราเนี่ยตำง่ายค่ะ ตอนที่เราเอาไปตำนะคะ เราใส่ครกนะคะ ตะไคร้ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ เราจะตำทั้งสองอย่างนี้ให้ละเอียดนะคะ ก็ละเอียดประมาณนึงอะค่ะ ตำเขาประมาณนี้นะคะ ผักเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แช่น้ำล้างน้ำให้สะอาด ปลาสดของเราค่ะ ค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใส่ ตะไคร้กับพริกที่เราตำนะคะ ลงไปผสมในปลานะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมเครื่องปรุงนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลทราย เพราะเราไม่ใช้ผงชูรสนะคะ เกลือ น้ำปลาค่ะ เราก็ขยำนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ให้เขาเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ผักด้วยค่ะ ขยำรวมกันเลย ผักนี่เท่าที่เราหาได้นะคะ ก็คือผักชีลาวแล้วก็ใบโหระพาฝรั่งนะคะ ใบนางรักหรือว่าใบอะไรต่างๆที่เมืองไทยใช้เนี่ยเราไม่มีนะคะ ก็เอาตามที่เรามีค่ะ ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เข้าอบในหม้อลมร้อนเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษไขนะคะ แล้วก็อลูมิเนียมข้างล่างนะคะ มาลองดูกันค่ะว่ามันจะ work ไหมนะคะ ใส่ปลาลงไปเลย ค่ะเราจะห่อนะคะ ห่อแค่ไม่พอค่ะ แม็ก ให้เขาอยู่นิดนึง โอเค เปิดก่อน นี่ แล้วเราก็จะเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาที ลองดูก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ชมนะคะ มาดูกันค่ะข้างในนะคะ ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ หอมๆเลยค่ะ ไปที่ร้าน ร้านค้ามานะคะ ก็ไปได้ปลาตัวเล็กมาค่ะ ไม่ทราบว่าใช่ปลาซิวปลาสร้อยบ้านเราหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันเป็นปลาทะเลนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำหมกปลาค่ะ หมกปลาทะเลนะคะ เหมือนกับหมกปลาซิวอะค่ะ อยากกิน